ดูโฟกัสกับอาร์มเรา เสร็จแล้วเอ็มถอยไปไกลๆ พัดวิ่งมาแล้วแล้ว สเปอร์อาร์มแล้วโฟกัส โอ้ยโฟกัสรับไม่ได้เลย
มาเอาไหม พี่อย่าถ่ายดีถ่ายของผม
ไปแล้ว โอ้ย แล้วกูเองคนไทยอีดา เอาละครับตอนนี้โฟกัสเรา จะละตบไปแล้วครับตอนนี้ถ้าทำงี้ได้อย่างงี้ กูเองคนตัดต่ออีกดอก ครับตอนนี้ครับอาร์มเสร็จแล้ว แล้วโฟกัสก็เดินไปอ้าวเตะลูกบอลแล้วครับตอนนี้เสร็จแล้ว
เบาๆแรงๆช้าๆเร็วๆเบาๆฮะ
โอ้ดูโฟกัสเรา What is this?
เอาใหม่ฮะ
เอาใหม่ครับตอนนี้โฟกัสกลางเอาใหม่ อ๋อดับดับดับ แบบแบบที่ไอติมบอลสอน
ยังไงวะอ๋อ
อ๋อ เอาใหม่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  อ่า ครับขอจบคลิปไปเท่านี้นะครับอีดอก นะครับอีดอก เอาไม่หยุดเว้ย